นะคะฉะนั้นก็บอกได้เลยว่าอันนี้เอาไปทายเพื่อสร้าง
นะครับก็นี้
connection
ครับ
นะคะก็
ครับ
connection ก็ไม่ยากนี่นะคะเนี่ยในหนังสือ
ครับโอ้โหนี่ฮะ
นั่นน่ะเล่มละ100ลายมือ2เล่มก็200ลายมือแล้วก็ DVD อีก18 แผ่นนะคะถ้าท่านไม่มีเครื่องเปิด
ครับ ครับ
ก็ติดต่อมาที่แอดมินนะคะแอดมินก็จะโหลดให้ท่านเลยอยู่ทั่วโลกนะคะไปได้ทั่วโลกนะโหลดได้เลย
ครับ ครับ คือหนังสือนี่มันจะมีที่เป็นพิเศษนะฮะ มีเสียงพี่พัชนี
พูดอยู่ด้วย
บอกอยู่ด้วยเราก็จะฟังนะฮะ
บอกอยู่ใน DVD
แล้วเราก็จะพลิกหน้าไป แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดของศาสตร์ทางวิชาทางลายมือนะสำหรับผู้เริ่มต้นนะฮะ
อ่านให้ฟังด้วยค่ะ
คือประสบการณ์ ที่จะดูลายมือแล้วจับมือคนมาดูสดๆแล้วก็พยายามที่จะว่าปรับ เทคนิควิธีการคิดระบบการคิดเนี่ยนะฮะ ฟังถ้ามาฟังตรงนี้นะฮะมันก็จะฟังจากความคิดจากพี่พัชนีมันก็จะมีรูปแบบของความคิดเป็นร่องความคิดที่เรียกว่าต่อไปท่านจะทายได้อย่างโพ่งๆในสไตล์ที่มันแบบว่าถูกต้อง นี่นะฮะ นี่คือแบบเป็นหนังสือที่แบบประกอบด้วยประสบการณ์
ใช่
และลายมือแต่ละลายมือนะฮะไม่ใช่เป็นลายมือแบบคนแบบ หาง่ายๆนะฮะ ลายมือเศรษฐีพันล้านร้อยล้านนี่นะมีอยู่ในนี้ ฮะจู่ๆท่านจะไปหาเจอเนี่ยผมเจอยากนะฮะ
หายากค่ะหายาก
แต่มีอยู่ในหนังสือชุดนี้นะฮะ
แต่เก็บมานานมากค่ะ
ครับ นี่นะฮะ
นะคะแล้วรวบรวมมานะคะ
ครับรวบรวมหลากหลายคนบ้าก็มีนักโทษประหารก็มีนะฮะเรียกว่าต่ำสุดสูงสุดเนี่ยนะฮะครบถ้วนนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ